คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ยูทูบเบอร์ที่แฟนคลับเนี่ยนะฮะต่างพากันฟินกันจิ้นไม่ไหวครับสำหรับคู่ของแพทริกแล้วก็เบสคำสิงห์นั่นเองนะฮะและที่สำคัญเนี่ยนะฮะแฟนๆเองก็รอลุ้นนะครับว่าสถานะของทั้งคู่เนี่ยสรุปแล้วจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับคุณผู้ชมเพราะว่าเบสเองเนี่ยก็เคยออกมาพูดแล้วนะฮะว่าขอเวลา 2 ปีนะฮะในการที่ให้แพทริกเนี่ยนะฮะทำคะแนนแล้วก็พิสูจน์ตัวเองนั่นเองฮะและที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะด้านแพทริกแล้วก็เบสเองเนี่ยก็คอยเสิร์ฟโมเมนต์จิ้นๆฟินๆเนี่ยอยู่ไม่น้อยนั่นเองนะฮะรวมถึงยังได้มีการควงแขนกันไปออกงานด้วยนะไม่ว่าจะเป็นงานแต่งของพี่ชายพี่สาวอย่างคุณเมย์พิชชนาธิ์และก็ไฮโซบิ๊กนั่นเองครับคุณผู้ชม ซึ่งด้านสาวเมย์เองเนี่ยนะฮะก็ยังเอ่ยปากชมทั้งคู่แล้วก็เชียร์ด้วยนะครับบอกเบสไปบอกว่าแพทริกเนี่ยเชียร์นะนั่นเองครับคุณผู้ชมก็เหมือนจะไปด้วยดีนะฮะสำหรับคู่จิ้นเบสแล้วก็แพทริกนั่นเองฮะแต่ล่าสุดเนี่ยฮะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นครับคุณผู้ชมหลังจากที่เบสคำสิงห์เนี่ยโอ้โห unfollow Instagram ของหนุ่มแพทริกแล้วก็ลบรูปทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยนะฮะเกลี้ยง IG เลยครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นรูปที่ถ่ายคู่กับแพทริกเบสนะฮะแก้มบุ๋มพี่พีทอย่างเงี้ยลบออกนะครับคุณผู้ชม แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็มีภาพที่มีแพทริกมีเบสแล้วก็คิวเทโอปาที่ลง Instagram เนี่ยก็ลบออกตอนนี้หายหมดเลยครับคุณผู้ชม แต่เบสเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะฮะงานนี้เนี่ยทำเอาแฟนๆหลายคนเนี่ยใจคอไม่ดีเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะฮะก็โอ้โหเรียกได้ว่าพายเรือกันมาขนาดนี้แล้วนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับคุณผู้ชมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นั่นเองนะฮะก็มีคอมเมนต์ตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าช่วงนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็ต้องรอฟังจากปากทั้งคู่ต่อไปนั่นเองฮะแต่ล่าสุดเนี่ยนะครับที่จะพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยก็คือเดี๋ยวพาไปส่องคอมเมนต์ของแพทริกกันหน่อยครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นโอ้โหแฟนๆก็เรียกร้องนะครับให้แพทริกเนี่ยรีบมาง้อเบสหน่อยนะครับเพราะหลายคนเนี่ยก็คาดว่าจะเป็นการงอนกันนั่นเองสำหรับการ unfollow ในครั้งนี้นั่นเองนะฮะหรือบางคนเนี่ยก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะเบสเนี่ยไปรู้อะไรมาหรือเปล่าเกี่ยวกับแพทริกนะฮะก็เลยมีการ unfollow กันเกิดขึ้นนะฮะไปส่องคอมเมนต์ของแพทริกกันหน่อยครับที่มีหลายคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์เลยฮะบางคนเนี่ยนะฮะก็ไปคอมเมนต์บอกว่าทำไมน้อง unfollow พี่แล้วอ่ะรูปหายคลิปหาย TikTok ก็หายนะครับคุณผู้ชมช่วยไปง้อน้องด้วยนะคะทำไมน้องลบรูปใน IG ใน TikTok หมดเลยงื้อนั่นเองฮะแต่ก็มีบางคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าลงรูปคู่บ้างนะคะเชียร์นะฮะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยแฟนๆก็ยังเชียร์อยู่นะว่าให้ลงรูปคู่หน่อยนะฮะบางคนก็บอกว่ารอรูปคู่ลงอยู่นะไม่ใช่มอมองอนแล้วหรอคะนั่นเองครับคุณผู้ชมบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไม่จริงใช่ไหมนะครับดอดอมันเกิดอะไรขึ้นคะมอมอเป็นอะไรตามง้อด่วนนะครับเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เรือร่มแล้วหรอนะครับคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยโอ้โหตั้งคำถามเยอะแยะมากมายนะฮะชอบทั้งคู่ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าตื่นหรือยังคะรู้หรือยังมีคนงอน FC ว้าวุ่นใจนะครับคุณผู้ชมแล้วบางคนก็บอกว่าโอ้โหเศร้าเลยนะครับตอนนี้เนี่ยน้องเบสคงคิดมากเรื่องพ่อเรื่องความรักสงสารน้องนี่หรอจิตใจคนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีบอกด้วยบอกว่าแพทริกถ้าชอบน้องจริงต้องรีบง้อนะไปง้อเบสด่วนค่ะ แล้วบางคนก็บอกเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าขอเลิกติดตามนะคะที่ตามมาเนี่ยก็เพราะเบสเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม และก็บอกด้วยว่าขณะที่มีข่าวเบสเนี่ย unfollow นะฮะน้องแพทริกเนี่ยก็ยังไปกดไลค์ให้เบสอยู่เลยนะฮะบางคนก็ถามนะครับว่ากับน้องเบสเนี่ยอะไรยังไงเห็นกดไลค์กันรัวๆนะครับคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นคอมเมนต์ล่าสุดใน Instagram ของแพทริกนั่นเองหลังจากที่เบสเนี่ยได้มีการกด unfollow นั่นเองนะฮะแต่ก็ไร้วี่แววการตอบกลับของแพทริกนั่นเองนะฮะซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยอาจก็คงรอติดตามกันต่อไปว่าทั้งคู่เนี่ยจะออกมาชี้แจงอธิบายยังไงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยทำเอาใจของแฟนๆด้อมแพทริกด้อมเบส FC ต่างๆเนี่ยนะฮะว้าวุ่นกินไม่ได้นอนไม่หลับกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับที่เอามาฝากให้กับแฟนๆของด้อมเบสแพทริกกันนั่นเองครับ